สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นจังหวะหรือช่วงที่ ถามว่าว่างแล้วเหรอ ยังค่ะ งานยังเต็มล้นมืออยู่เลยเนาะนะคะ <coughs> ก็ถ้าอัดช้าอัดเร็ว ก็ขออภัยช่วงไหนที่เราสามารถอัดเร็วได้ เราก็จะรีบอัดให้นะคะ ช่วงไหนที่อัดช้าก็ก็ยอมรับว่าต้องช้าจริงๆเนาะแล้วก็รอบนี้ตั้งใจไว้อยู่ว่าจะไม่อัดจะไม่ลงนะคะ เหนื่อยเหนื่อยใจ ท้อแท้ เบื่อ <laughs> เนาะ หลายหลายอย่างหลายอย่างหลายอย่างจริงๆค่ะ กับการคอมเมนต์ที่ไร้เหตุผลสิ้นดีเนาะนะคะ อ่าก่อนอื่นขออนุญาต อ่าก่อนอื่นขออนุญาต แนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะ นะคะบางท่านยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายอาจารย์ต่ายขอแนะนำตัวเองก่อนละกัน อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์และที่ และเป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์นะคะ และเป็น <coughs> ผู้อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณค่ะนะคะ เสียงแห้งอัดไปสองคลิปเองเสียงแห้งเสียงเจ็บเจ็บคอนะคะ ต้องพูดจริงๆว่าตั้งแต่มาเป็นครูสอนนะคะ ใช้หลอดเสียงหนักมากนะคะ หลอดเสียงหนักมาก แล้วมาทำรายการ ก็ใช้เสียงหนักมากเพราะว่าเราต้องตะเบงค่ะ เราต้องตะเบงเพื่อให้คุณได้ยินเสียงของเราเนาะนะคะโปรดรับทราบไว้ด้วยนะว่าเจ็บคอนะคะ อยากจะได้ ไมค์ไวเลสตัวละหมื่นกว่าบาท ถ้าท่านใดอยากบริจาคขอเชิญนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นมะนาวอยากหวานเย็นชื่นใจมะนาวมันมะนาวน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้มันชื่นใจนะคะอัดแค่สองคลิปเจ็บคอละ <coughs> นะคะ ก็โอเคนะคะ คงอาจจะแนะนำตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงอาจจะมาดูผลงานเก่าๆนะคะ ของเรากันก่อนเนาะนะคะ ในช่วงของทักษะพารวยค่ะ ทักษะพารวยของเรานะคะ งวดที่แล้วเนาะนะคะ ด้วยความที่อาจารย์เป็นคนที่ไม่ชอบศูนย์จริงๆ อันนี้เรื่องจริงนะ เพราะว่ามันไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น จริงๆ ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นจริงๆ ถ้าคุณสังเกตคุณจะเห็นว่า ระดับเจ้าแม่พระการน่ะท่านยังร่วงเลยอ่ะเนาะนะคะ อาจารย์มันแค่ลูกกระจอกตัวกระจอกเนาะมือใหม่นะคะ ยังไม่แข็งแรงพอ ก็ยังร่วงเป็นเรื่องธรรมดาเพราะมันเป็นเลขหมุนๆเลขกลมๆที่มีโอกาสของการพลาดได้สูงนะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเลขของอาจารย์หลุดน้อยมากนะคะ อย่างทักษาพารวยเนี่ยปีที่แล้วไม่หลุดเลยแม้แต่งวดเดียวนะคะ ปีนี้เพิ่งมาหลุดครั้งเดียว คุณคิดเอาแล้วกันว่ามัน นั้นขนาดไหนอ่านะคะ เรามาดูงวดที่แล้วค่ะ ออก ห้า ศูนย์ศูนย์ห้า ข้างล่าง ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ออมสินออก หกเจ็ด ค่ะ งวดนี้จะมีทั้งออมสินรัฐบาลแล้วก็ธกสเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันว่าในสถิติของทักษะพารวยของเรายังยังน่าสนใจอยู่อีกกันหรือเปล่าเนาะนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดู เลขดับล่างนะคะเลขดับล่าง เนาะในงวดของวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะ เลขดับล่างของเราคือศูนย์เจ็ดไม่มีนะคะศูนย์เจ็ดแสดงว่าดับล่างของเราเอาอยู่อีกแล้วค่ะนะเอาอยู่ค่ะสามารถทำให้ท่านชื่นอกชื่นใจได้ซึ่งบอกได้เลยว่าเลขดับบนดับล่างของเราเนี่ยกำลังฮือฮามากนะคะตอนนี้โดดเด่นทุกคนชอบนะคะเพราะบอกว่าเลขดับมันดับจริงๆดับสนิทชิดเชื้อเลยนะคะดับคือเลขที่ไม่มาเลขไม่ออกนะคะเป็นการลดต้นทุนในการไปซื้อลอตเตอรี่จะได้เบาบางลงไม่ต้องไปโหมซื้อเข้าไปเนาะถ้าเรามั่นใจว่าเก้าสองมาแน่นอน วันนี้เห็นคนเล่นเก้าสองเยอะมากต้องพูดเลยนะเก้าสองเยอะมากไม่รู้กระแสมาจากไหนก็ไม่รู้เนาะไอ้หนึ่งสามนี่อีกตัวหนึ่งเยอะมากไอ้สามสี่นี่อีกตัวหนึ่งเยอะมาก เนาะอาจารย์อยากจะบอกว่ามาแทงอาจารย์ไหมอาจารย์รับกินฟรี <laughs> เนาะแต่ก็แล้วแต่ นะแล้วแต่นะคะแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนความคิดไม่เหมือนกันนะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆกันแล้วกันเนาะวันนี้ไม่มาแต่ว่าดับล่างเอาอยู่เห็นยังเนาะนะคะขออนุญาตวางตามระเบียบ ต่อไปค่ะเลขดับบนตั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 นนะเลขดับบนวันนี้ออกศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้านะไม่มีศูนย์ห้าเห็นไหมคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้สำหรับเลขดับบนดับล่างนะคะบางครั้งอะค่ะอยากให้เข้าใจว่าอาจารย์ทำคนเดียวเนาะเนี่ยกี่ป้ายเนี่ยต้องเป็นสิบป้ายเนี่ย อาจารย์ทำคนเดียวค่ะนะคะอัดรายการคนเดียวทำเองเออเองหมดโอกาสพลาดมีไหมมีถ้าวันไหนอะเกิดเลขมันไปซ้ำกัน เช่น เอ่ออะไรอะ เอ่ออะไรดี เอาเอาแปดสี่แล้วกันแปดสี่แล้วตรงนี้ยังแปดสี่อีกเนาะเอาเป็นเข้าใจว่าลบทิ้งหนึ่งตัวโอเคนะไม่ต้องคอมเมนต์มาเนาะบางทีมันก็พลาดได้หรือคุณในชีวิตคุณไม่เคยทำเรื่องพลาดเลยนะนิดนึงนิดนึงนะอะไรที่มันซ้ำก็ตัดทิ้งไปก็จบเนาะเออนะประมาณนี้นะคะไม่มีนะคะสำหรับเลขศูนย์ห้าแสดงว่าดับบนของเราเอาอยู่อีกแล้วค่ะนะนะจ๊ะไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะกับการที่มองข้ามไปหนึ่งตัวเนี่ยเนาะบางทีมันพลาดได้อาจารย์ยอมรับบางทีงานก็ยุ่งแล้วทำอยู่คนเดียวคิดคิดคิดเออตัวนี้น่าจะไม่มานะอาจารย์ก็แปะ เอ๊สมมติว่าเอ๊อะไรเดียวสามสี่ไม่น่าจะมานะอืมก็แปะ ไปคิดที่อีกทีหนึ่งอีสามสี่ไม่น่าจะมานะเอาแปะซ้ำเข้าไปอีกถ้าการแปะซ้ำหมายความว่าอาจารย์คิดทบทวนแล้วว่ามันไม่น่ามาแน่นอนแน่นอนแสดงว่าไม่มาคุณก็ข้ามไปสิเนาะไม่มาก็แบบไม่ไม่มาย้ำเป็นการตอกย้ำว่ามันไม่มาแค่นั้นเองนะจ๊ะนะเออเอาเข้าไป นะคะออกไปค่ะเอ่อเลขเด็ดตาทิพย์นะคะมีคนอดควรมาอีกแล้วขยันจังเลยว่างมากหรอมาช่วยอาจารย์ทำงานไหมอ่ะอืมเนาะว่างขนาดนั้นคอมเมนต์เก่งจังเลยนะอ่ะบอกว่าอาจารย์แม่ <laughs> เรียนเรียนเรียนเสียงอะไรนะอ่ายอดฮิตแม่ อะไรจะขนาดนั้นนะเนาะนะคะเลขเลขมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาจากเดิมเลยเพียงแต่สลับตำแหน่งคุณเข้าใจคำว่าสลับตำแหน่งไหมเช่น อ่ะ เข้าใจคำว่าสลับตำแหน่งไหม เอาแปะลงมาข้างล่างอืมเหมือนเดิมยังคะ อ่ะขยับไปหน่อยเดี๋ยวจะไม่ชัดเจน อืมเนาะขยับไปให้มันตรงๆกัน อืมเหมือนเดิมยังคะเหมือนเดิมแล้วเนาะนะคะ แต่จะเป็นกรุณายิ่งนักนะคะถ้าทุกคนรักอาจารย์ต่ายจริงๆเนาะแค่ ย้ายไอ้สามเนี่ยลงมาข้างล่างย้าย อี เจ็ดเนี่ยไปข้างบนงงมากเลยเหรอ สับสนมากเลยเหรอเอาแปดขึ้นมาข้างบนเป็นแถวเดียวกัน งงมากเลยเหรอ ถามจริง ถามจริง <laughs> งงมากเลยเหรอนะคะประมาณนี้เนาะ เพราะว่าทำเหตุผลที่อาจารย์ต้องย้ายเจ็ดจากตรงนี้มาไว้ข้างบนเนี่ยเพราะกันคำคอละหา คำด่าว่านะคะให้มาสิบตัวเจ็ดตัวสิบตัวไม่ถูกให้มันรู้ไปโอ้โหเก่งจริงๆนะคะไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดเก่งจริงตัวตัวดีกว่ามาอืมเนาะ นะคะอาจารย์เลยแก้ปัญหาเพื่อไม่ต้องมานั่งบั่นทอนจิตใจตัวเองด้วยการเอาเจ็ดย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะเอาเจ็ดย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วเอาเลขจับคู่มาอยู่ข้างล่าง มันง่ายด้วยซ้ำไปคุณก็จับไปสิสองหกสองเจ็ดสองสามสองสี่สองห้าสองแปดหกสองหกเจ็ดหกสามหกสี่หกห้าหกมันมันมันผิดจากตรงไหนกันเนี่ย เพียงแต่ย้ายสามจุดเนี่ยมาย้ายไปอยู่ข้างบนเป็นแถวเดียวกันเจ็ดเจ็ดอะไรเจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดแปดโอ้ง่ายมากอยู่ที่คุณจะช่วยไหม รักกันจริงช่วยกันนิดเดียวนะคะเพื่อการการการคนมาพูดมากและอาจารย์ก็ใส่คำว่าวินวินคือการจับคู่จับคู่ของตัวเลขพวกนี้เข้ามาใส่แค่นี้เองค่ะช่วยหน่อยได้ไหม เนาะ ถ้าช่วยไม่ได้ไม่เป็นปัญหานะคะอาจารย์จะยุบตรงนี้ไปแล้วไปบอกให้กับกลุ่ม วี พี เท่านั้นค่ะนะเพราะอาจารย์ก็เหนื่อยพูดตรงๆว่าเหนื่อยนะเหนื่อยจริงไม่ได้เหนื่อยเล่นๆเนาะช่วยได้ไหมถ้าช่วยได้อาจารย์จะได้ทำให้ต่อแต่ถ้าช่วยไม่ได้คอมเมนต์บอกเลยค่ะว่าช่วยไม่ได้เอาแบบเดิมอืมโอเค ยุบไปเลย ยุบไปเลยค่ะและให้เฉพาะกลุ่ม วี พี ในห้องลับส่วนตัวละกันโอเคไหม เนาะมันยากขนาดนั้นก็ไม่เอาแล้วกันอย่าไปเอามันเลย เสียลมหงุดหงิดอย่าไปเอานะโอเคเนาะ วี พี นะคะก็ประมาณนี้แต่งวดนี้ต้องขอโทษจริงเพราะว่าอาจารย์ไม่ชอบศูนย์เพราะแล้วศูนย์ดันออกบนออกล่างเลยตายเห็นอย่างนี้แล้วก็ตายนะคะระดับพระการยังร่วงและอาจารย์จะเหลืออะไรล่ะคะเนี่ยเนาะก็ขออภัยจริงๆเนาะนะคะแต่ การยืนยันของเรานะคะในส่วนของ เอ่อเลขสามตัวยืนยันนอนยัน ให้ฆ่าตายเลยอืมเนาะ เลข สามตัวบนสามตัวล่างเข้าทุกงวดไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติหน้าโอ้ขนาดนั้นเลยใช่ค่ะใช้ได้ตลอดชีพได้ไปแล้วโคตรคุ้มเลยต้องพูดอย่างนี้เลยค่ะโคตรคุ้มคุ้มมากๆนะคะประมาณนี้ แต่ข้อเสียของสูตรหนึ่งกับสูตรสองต่างกันแค่นิดเดียวค่ะสูตรหนึ่งน่ะ เบิ้ลหาไม่นับนับไม่ได้มันเอาไม่อยู่นะคะประมาณสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งสังเกตง่ายๆเลยอาจารย์พยายามทำดีไซน์ออกมาให้แตกต่างกันจะได้จำง่ายๆเนาะสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งนะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนนะคะซึ่งสูตรสองง่ายที่สุดนะคะอยากเชียร์ให้ดูสูตรสองมากที่สุดเพราะสำหรับมือใหม่หัดขับ ที่ไม่ชำนาญต้องระดับพักการถึงจะดูสูตรนี้ได้ต้องพูดอย่างนี้เลยไม่เก่งจริงสูตรหนึ่งเอาไม่อยู่ค่ะเพราะคุณดูไม่เป็นไม่รู้ว่าจะไปจับคู่ล็อกไหนเนาะนะคะประมาณนั้นแต่ว่าสูตรสองน่ะง่ายสำหรับมือใหม่หัดขับคุณแค่คุณเพียงรู้แค่เพียง หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะเรามาคุยเมาส์ในสูตรหนึ่งก่อนนะคะสูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับนะคะแจ้งก่อนนะไม่นับไม่รับนะคะแต่พอมันไม่ออกเบิ้ลหามเข้าไหมเข้าทุกงวดถ้าไม่เบิ้ลหามเข้าทุกงวดนะคะเรามาดูกันสูตรใครมีชีตสูตรนี้หยิบขึ้นมาโต้เถียงได้นะคะถ้าอาจารย์พูดไม่ตรง คอมเมนต์ใต้ได้เลยค่ะนะคะจะได้มาเห็นกันชัดๆเนาะนะคะล็อกนี้งวดนี้อยู่ที่ล็อกเก้านะคะรากลงมานะคะนะออกเก้าศูนย์ห้าตรงๆค่ะเนาะงวดที่แล้วต้องเมานิดหนึ่งนะคะพอดีว่าอาจารย์จอดรถปิกอัพสีอ่าปิกอัพไว้ข้างนอกเนาะตัวเงินตัวทองอะค่ะมันก็ลอดมาจากหัวรถ ผ่านทะลุออกจากรถบ้านรถรถของอาจารย์ออกมา ลูกศิษย์อาจารย์นะคะเขาก็พูดบอกว่า งวดเนี้ยต้องเล่นเลขทะเบียนรถอาจารย์อยู่แน่นอนเชียวแหละอืมเนาะอาจารย์ก็อืมน่าเล่นและมันน่าจะมาบนด้วยเพราะมันออกมาทางหัวมันไม่ออกมาทางหลังถ้ามาข้างล่างก็คือถ้ามันมาทางทางหลังรถมันก็คือข้างล่างเนาะถ้ามันมาข้างบนก็คือมาข้างบนเนาะมันมันมาทางบนเนาะเลขรถทะเบียนอาจารย์หนึ่งศูนย์เก้าห้าไอ้ยะหวยออก เก้าศูนย์ห้า สามตัวบนอืออือพอออกมาแล้วเจ็บใจนั่งขำกับลูกศิษย์กันอยู่เนาะประมาณนั้นนะคะอาจารย์ก็ว่าจะเล่นอยู่แต่ลืม <laughs> บุญมีกรรมบังเนาะลืม ชัดเลยลืม น่ารักจริงๆนะประมาณนี้แต่ถ้าสูตรสองล่ะโอ้ สูตรสองนี่น่าสนใจนะคะเพราะว่าสูตรสองเนี่ยถ้าคุณรู้เพียงตัวเดียวเช่นคุณรู้ห้าเลขห้าเนาะคุณก็ไปดูที่ล็อกห้าค่ะมันก็จะออกห้าศูนย์เก้าถ้าคุณรู้ว่าศูนย์มาคุณไปดูที่ล็อกศูนย์ค่ะศูนย์ห้าเก้าถ้าคุณรู้ว่าเก้ามาเก้าศูนย์ห้าโอ้โหแม่นอะไรขนาดยืนยันค่ะว่าเข้าทุกงวดไม่ว่าจะเบิ้ลจะหามจะตอกเอาอยู่ในสูตรสองค่ะสูตรหนึ่งไม่อยู่นะต้องแจ้งก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวคนหลายคนจะสับสนแต่สูตรหนึ่งมีข้อดีของมันค่ะมันตัวเลขน้อยน้อยมากในหนึ่งล็อกมีแค่สิบตัวเท่านั้นโอ้จริงอ่ะอืมสิบถึงสิบสี่ตัวเท่านั้นค่ะน้อยมากน้อยถึงที่สุดของที่สุดนั่นนะ ท่านใดอยากมาพิสูจน์ว่าจันจริงไหมก็มาบูชาหินได้เลยนะคะหินหนึ่งเส้นนะคะอาจจะเป็นอ่า นี่เลยแนะนำตัวนี้เลยไม้เศรษฐีนะคะไม้เศรษฐีเนาะไม้เศรษฐีมีข้อดีของมันก็คือว่าหลังจากคุณสวดมนต์ไปแล้วคุณสังเกตที่หินค่ะนะคะมันจะมีตัวเลขขึ้นนะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆหลายท่านรวยจากการดูเลขตัวนี้มาหลายท่านมากๆเนาะนะคะแล้วตัวเลขพวกนี้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะมันไม่ได้อยู่ซ้ำซากอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เปลี่ยนไปจากไหน Amazing ไงคะ <laughs> นะประมาณนั้นเนาะหนึ่งเส้นได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะได้สูตรหนึ่งนะคะและได้ วี พี ของจันต่ายสามงวดเนาะแต่ถ้าบูชาสามเส้นนะคะก็จะเป็นเอ่อหมายเศรษฐี สีพึ่งมหาเสน่ห์ผัวรักผัวหลงผัวเมตตานะคะช่วงนี้ต้องพึ่งพาไว้ก่อนเนาะหยกน้ำผึ้งค่ะและหยกขาวค่ะนะคะ กำไลนิลค่ะนะปีเสียเปลี่ยนสีค่ะนะสามเส้นนะคะจานเศรษฐกิจมันแย่อะมันแย่อะทำไงเนี่ย นี่นี่ หุ้นกันปะ <laughs> หุ้นกันปะอืม ไม่ยากเลยเส้นเดียวก็ไม่กี่ตังค์แล้วลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยจากราคาป้ายหุ้นกันปะตัวเองเนี่ยไปดูคลิปอาจารย์ต่ายสิหุ้นกันปะอย่างนี้เลยนะคะประมาณนั้น อ่าใครสนใจก็ขอเชิญนะคะประมาณนี้เนาะหนึ่งเส้นได้ วี พี ของอาจารย์ต่าย อ่า สามเส้นหนึ่งเส้นได้สามได้สามงวดเออเอาเข้าไปหนึ่งเส้นได้สามงวดสามเส้นได้สิบงวดได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะประมาณนี้เลยเนาะนะคะแล้วก็ท่านใดอยากจะได้ วี พี เอ เลขเด็ดตาทิพย์นะคะตอนนี้อาจารย์ต่ายลดราคาจากราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาทนะคะไม่มีของแถมนะแจ้งก่อนนะคะท่านใดอยากได้ก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะตอนนี้ลดราคาแล้วเพราะเนื่องจากว่ามันมันมาสามงวดแล้วและสามเดือนแล้วนะคะต้องลดละนะก็เหลือ สองพันห้าร้อย ใครอยากได้ก็แนะนำเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยไม่มีการทำเพิ่มแน่นอนค่ะนะจ๊ะอ่ะโอเคพูดเยอะละอาจารย์พูดเยอะไปแล้ว นะเอาเลขมาดูก่อนอ่าได้ได้ได้นะคะเราก็มาดูเลขดับบนอันตันทันแทนทันแทนของงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกห้าตอนนี้คือฮามากนะคะโอ้โหดับดับสนิทชิดเชื้อดับจริงๆดับได้ดับดีน่าสนใจนะอืมนะประมาณนี้ดับบนนะคะก็จะมีแปดหนึ่งสองหนึ่งสี่สามแปดสี่ศูนย์หนึ่งสี่ห้าสองศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งศูนย์สองสองแปดหกแล้วก็สี่แปดค่ะนี่อ่ะแคปหน้าจอไว้นะหนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอโอเคค่ะสามสามแคปนะน่าจะเอาทันนะนะประมาณนี้นะคะก็อย่างน้อยเป็นแนวทางในการลดต้นทุนในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะคะไม่ต้องไปซื้อมันเช่นอยากได้สี่สามงวดที่แล้วสามสี่สี่สามดังมากไม่รู้มาจากไหนอะไรอะสามสี่หนึ่งสามหรือสามหนึ่งสี่อะไรไม่รู้ดังมากไม่รู้มาจากไหนก็เหมือนกันอาจารย์ก็ไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยได้ติดตามผลงานของคนอื่นมากมายนะคะก็เลยเออมาจากไหนเนี่ย รู้สึกอาจารย์คนหนึ่ง อาจารย์หนูจะแทงสี่หนึ่งสี่หนึ่งสามดีไหม จะแทงสักห้าร้อย ไอ้ซื้อห้าใบพูดผิดจะซื้อสักห้าใบดีไหมอาจารย์บอกว่าเอางี้แล้วกัน นะสายตาเจ้าเล่ห์แล้วเอางี้แล้วกัน ถ้าเธอเธอมาแทงกับฉันสินะฉันรับกิน <laughs> อุ้ยพูดตาพูดจาหยาบคายฉันรับกินฉันไม่เอาเยอะหรอกฉันรับกิน นะ เดี๋ยวฉันจ่ายเองถ้าถูกนะอืมแต่ฉันรับกิน เขาบอกโอ้จานพูดอย่างนี้อีกละอืมมันไม่มันไม่มาแล้วมาไหมล่ะไม่มาเนาะ เออเขาบอกว่าถ้าถูกอ่ะใบหนึ่งมันได้สี่พันใช่ไหมอืมอาจารย์ให้สองหมื่นเลย มาแทงอาจารย์มาอาจารย์อยากได้ห้าร้อยฟรีๆ ขำนี่โอเคปวดละนะคะเออเนาะคนเรา แล้วพนันกับอาจารย์หลายรอบด้วยนะหลายครั้งเลยไม่ว่าเลขนู้นเลขนี้เนาะเอออาจารย์ก็รับกินไงเอออยากให้อาจารย์กินก็มานะช่วงนี้ปากปากแห้งนะคะ อ่า อ่าอ่าของก็ไม่สั่งกันเนาะช่วงนี้ก็ปากแห้งท้องแห้งนะคะก็อาจจะ ใคร อยากจะให้อาจารย์กินฟรีก็เชิญ <laughs> ขำเนาะประมาณนั้นเลยนะคะแล้วก็อีกอันนึง อาจารย์พยายามพูดแล้วก็เจ็บคอมากนะคะท่านใดอยากช่วยเหลืออาจารย์แล้วจะได้ไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่าเสียงมันเบาไป อาจารย์อยากได้อันนี้ เอ่อไมไวเรตนะคะไมไวเรต <laughs> ไมไร้สายนั่นเองไมไวเรตนะคะชุดหนึ่งราคาหมื่นกว่าบาทค่ะนะคะจะได้ลดคำต่อว่าเนาะนะคะคุณจะได้ฟังแล้วสบายหูนะคะก็สามารถบริจาคทรัพย์มาได้ที่หมายเลขนี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ID LINE หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะต้องการไวเลสด่วนนะคะอืมนะอาจารย์ขอบริจาคเงินร่วมซื้อไมไวเลสให้อาจารย์ไว้ออกรายการขอบคุณนะคะอืมแจ้งไว้เลยนะคะค่ะแล้วก็อ่าอีกอันนึงที่เราขอกันอยู่เรื่อยๆก็คือการกดไลค์นะคะกดไลค์เพื่อเป็นการชื่นชอบแล้วก็เป็นการให้กำลังใจกันทุกครั้งนะคะและกดแชร์แชร์แชร์เป็นลูกศรสัญลักษณ์ลูกศรโค้งๆนะคะหมายความว่าให้คุณน่ะบอกกล่าวนี่แชร์แชร์คลิปไปอะไรไปว่าเฮ้ยคลิปอาจารย์เนี่ยสุดยอดมากเลยเลขนี่ติ่งกระดิ่งแมวจริงๆนู่นนี่นั่นเนาะนะคะหลังจากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามที่มีระฆังสองขีดกลิ้ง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 นะคะเพื่อเป็นสัญญาณเตือนว่าพวกเรามาแล้วนะคุณจะได้ไม่พลาดโอกาสเลขเด็ดเลขดีๆเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้องวดนี้ออกช้าหน่อยนะคะต้องขออภัยด้วยจริงๆขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆค่ะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะวันนี้คงไม่มีอะไรเยอะละอาจจะต้อง บายนะคะสำหรับในวันนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะ